สวัสดีครับ สวัสดี วันอาทิตย์ นี่คือสวัสดีเป็น ครั้งที่สอง นะ <laughs> หลังจากที่เมื่อเช้าโอ้โห ผมอัดตั้งแต่ตี 5เลยนะ ก็ อัดสรุปผลบอลเมื่อคืนให้ก็ ท่านใดไปฟังก็น่าจะรู้นะครับผมก็จะไม่พูดถึงก็บวกทุกคลิปนั่นแหละนะครับมาทุกตัว แต่ก็สเต็ปติดอีกแล้วครับผมโอ้โหติดเซาโปโรตัวเดียวนะสเต็ปไม่แตกติดตัวเดียว นะ สงสัยต้องหากินกับบอลเต็งแล้วก็บอลสกอร์สูงแรกไปก่อนแล้วล่ะ <laughs> วันนี้ต้องแก้มือแล้วในกลุ่ม3 วันแล้วสเต็ปไม่แตกไม่แตกก็คือไม่แตกมันตายตัวเดียวนี่แหละ นะแต่ เพื่อนๆท่านใดที่แยกเต็งก็รับตังค์มันจะมีบางท่านก็แยกเต็ง นะ โอเคครับผมนี่คือคลิปแรกนะ จะว่าคลิปแรกคลิปที่2ก็ได้คือนี่คือ แนวทางบอลสูตรตัวแรกของวันนี้ นะผมขอไปที่2 ทุ่มเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เวลาน้อยวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะลงเยอะหรือเปล่าสงสัยบอลเข้าสูตรมีอยู่3ตัวเข้าสูตรเต็มๆเลย จะมีรอบเช้าอีกนะมี7 โมงอีก แล้วก็ออกจากนี่ก็จะเป็น5 ทุ่ม เอาที่ว่ามันชัวร์เลยแล้วกันดีกว่านะ โอเคนะครับไม่พูดเยอะ เข้าเรื่องเลยครับผมนะ วันนี้ไปที่ฟิตแลนด์จะเตะ2คู่วันนี้เนี่ยนะครับไวคาริฟิตแลนด์จะเตะ2คู่ เวลา2 ทุ่มผมเลือกคู่ นี่เลยจ่าฝูงหรือเปล่าหรือเป็นรองจ่าฝูงในตอนนี้นะ คู่ PS เปิดบ้านเจอกับ HIFK นะครับ คู่นี้นะโอ้ราคาไหลมาเจ้าบ้านเยอะเลย นะ วันนี้ มันจะแพงอะไรมันจะไหลอะไรไม่รู้แต่ว่า สูงแรกมันอยู่ที่ลูกควบเองนะสูงแรกตอนนี้อยู่ที่ลูกควบ เรามากัดฟันรอให้มันถึง15 นาทีมันจะมีครึ่งควบลูก ถ้า 15-16 นาทีมันมาแน่นอนครึ่งควบลูก นะครึ่งควบลูกแล้วก็น้ำสวยด้วย 1.8 ใส่เลยครับผมสูงแรก นะสูงแรกวันนี้ราคาครึ่งควบลูกเหมือนเดิมนะครับเตะเวลา2 ทุ่มนะครับ รอกดที่ สูงครึ่งแรกที่ครึ่งควบลูกนะ แล้วก็ครึ่งลูกก็ใส่ไปด้วยถ้ามันยังไม่ยิงแต่ผมว่ามันยิงไวแน่คู่นี้นะ ผมคิดว่ามันยิงไวแน่ แต่ผมก็ไม่อยากให้เสี่ยงกด1ลูก มันจะยกนะ หรือจะกดนิดๆหน่อยๆ1ลูกก็ได้แต่ว่าสไตล์ของเราก็คือกัดฟันรอครึ่งครบลูกเลยถ้าใน 5-6 นาทีออกมีสกอร์1ลูกก็ รอย้ำที่ 1.5 ถ้าเป็น10 นาทีแล้วก็ไม่ต้องย้ำปล่อยเลยนะครับโอเคนะครับผมนี่คือ คลิปแรกตัวแรกของวันนี้คลิปที่1บอลฟินแลนด์นะบอล ฟินแลนด์เตะเวลา 2 ทุ่มคู่ระหว่าง QPS เจอกับ HIFK รอกดสูงครึ่งแรกที่ราคาครึ่งครบลูกครึ่งลูกถ้าไม่มาไปย้ำหลังตั้งแต่ราคา 1.5 เลยคือคู่นี้ ผมมั่นใจว่าคู่นี้สกอร์จะถึง 2 ลูกแน่นอน นะ โอเคนะครับ ส่วนท่านใดที่ อยากเข้ากลุ่มนะเห็นคอมเมนต์มาหลายท่านแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะทำลิงก์ให้อยู่ยังติดอยู่จะส่งลิงก์ให้ไลน์ส่วนตัวท่านเลยผมต้องการไลน์ ทุกท่านมากเลยตอนนี้ส่ง ID ไลน์ท่านมาเถอะ บอกว่าส่งมาบางท่านไหนผมไม่เห็นเลยท่านไหนที่ส่งมาผมก็ดึงเข้าได้ทุกคนแหละนะขอเวลาผมก่อนผมยังติดธุระ น่าจะอีกวันสองวันเนี่ยผมจะว่างแล้วผมจะกลับมาทำถ้าท่านใดอยากเข้ามาอยากเล่นเยอะๆมีทั้งบอลสเต็ปทั้งสูงแรกผมจะจัดให้ในกลุ่มนะครับหรือไม่ก็จะส่งไปในไลน์ส่วนตัวของท่าน นะถ้าลงใน YouTube เวลาผมน้อยผมมีลงแค่นี้แหละวันละ2คลิป3คลิป ได้ก็จะหาแต่ตัวเข้าสูตรถ้าไม่เข้าผมก็ไม่ลง นะ อย่าลืมนะครับวันนี้จะมี3คลิปเหมือนเดิมจะมีรอบ5ทุ่มนี้น่าจะให้เป็น VIP รอบ5ทุ่มแล้วก็เช้าอีก1ตัว7โมงผมแจ้งไว้ก่อน นะผมลงแน่เดี๋ยวจบ คลิปนี้ก็จะไปเตรียมลงค่ำๆก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนในแต่ละวันเราบวกทุกวันแล้วนะได้มาแล้วก็แบ่งบ้างอย่าไปจัดหนักทุกวันไม่ได้นะต้องแบ่ง นะรู้จักแบ่ง เก็บเอาทุนไว้เอากำไรมาแบ่งเล่น โอเคนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ